จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top Four ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามครับวันนี้ผมจ่าแตง Top Four ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่เกมบราซิล เซเรีย เอ นะครับไปกันที่คู่ระหว่างพัลไมรัสนะครับพบกับทางด้านของอัตเลติโก้ มิไนโร่นะครับผมเจ้าถิ่นนะครับพัลไมรัสต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากๆนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนนะครับแข่งยี่สิบหกนัดมีสี่สิบสี่คะแนนนะครับส่วนทางด้านของอัตเลติโก้ มิไนโร่นะครับต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มดีกว่านะครับชัดเจนมากเลยห้าเกมหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะไปถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับแต่ทว่าอันดับในตารางคะแนนพวกเขาเนี่ยโอ้โหต่ำกว่านะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนแข่งยี่สิบหกนัดมีสี่สิบคะแนนด้วยกันห่างจากทางด้านของพัลไมรัสสี่คะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของพัลไมรัสที่ดีกว่านะครับห้าเกมหลังสุดชนะไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับแล้วก็ทางด้านของมิลานโน่นี่ไม่สามารถเอาชนะทางด้านของพัลไมรัสไปได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าพัลไมรัสนะครับบังคับชนะนะครับไม่ว่าสกอร์ไหนก็ตามแต่นะครับต้องบอกว่าฟอร์มของพัลไมรัสตอนนี้ไม่ดีเอาเสียเลยนะครับผมดังนั้นเชื่อว่าวันนี้ทางด้านของอัตเลติโก้ มิไนโร่นะครับมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าใครที่เชียร์มิไนโร่อิ่มหนำสำราญอย่างแน่นอนครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับทางด้านของครูไซโร่นะครับพบกับทางด้านของฟลาเมงโก้นะครับครูไซโร่เจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่พวกเขาเสมอถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ครูไซโร่นะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนน แข่งยี่สิบหกนัดมีสามสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับส่วนทางด้านของฟลาเมงโก้นะครับพวกเขาฟอร์มการเล่นไม่ได้แตกต่างจากด้านของเจ้าถิ่นเลยนะครับแข่งอ่าห้าเกมหลังสุดในทุกรายการชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เสมอไปถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งเกมนะครับแต่ทว่าตารางอันดับตารางในคะแนนตอนนี้ฟลาเมงโก้ดีกว่านะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนแข่งยี่สิบหกนัดมีสี่สิบสี่คะแนนก็มากกว่าทางด้านของครูไซโร่ถึงสิบสองคะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางด้านของฟลาเมงโก้นะครับที่ดีกว่านะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟลาเมงโก้ชนะไปถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับทางด้านของครูไซโร่ไม่สามารถชนะได้เลยนะครับในรอบห้าเกมหลังสุดที่พบกันดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทั้งคู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีบอลสามหน้านะครับมีโอกาสที่จะเสมอกันมากแต่ถ้าจะให้เลิกเชียร์นะครับเชียร์ไปทางฝั่งของฟลาเมงโก้นะครับเนื่องจากว่ามีสถิติที่ดีกว่านะครับข่มทางด้านของครูไซโร่ รวมถึงฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าเล็กน้อยดังนั้นเชื่อว่าวันนี้ฟลาเมงโกมีโอกาสที่จะเฉือนทางด้านของครูไซโร่ได้ครับไปกันอีกคู่หนึ่งครับทางด้านของซานโตสนะครับพบกับทางด้านของบากันติโนนะครับผมซานโตสเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มดีมากๆเลยครับชนะถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นเองครับซึ่งชัยชนะสามเกมนี่เป็นการชนะรวดนะครับในสามเกมหลังสุดด้วยกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ของอ่าตอนนี้ตารางอันดับของตัวเองของซานโตสนะครับอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางคะแนนแข่งยี่สิบหกนัดมีสามสิบคะแนนด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับทางด้านของบากันติโน่นะครับห้าเกมหลังสุดฟอร์มดีกว่านะครับผมไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงไปอ่าไปสองเกมครับตอนนี้พวกเขาอยู่รองจ่าฝูงนะครับแข่งยี่สิบหกนัดมีสี่สิบหกคะแนนต้องบอกว่าพวกเขามีคะแนนห่างทางด้านของซานโตสถึงสิบหกคะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านของบากันติโน่นะครับที่ดีกว่านะครับห้าเกมหลังสุดชนะได้ถึงสองเกมด้วยกันซานโตสชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วอีกสองเกมก็เสมอกันนะครับ ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับซึ่งซานโตสเล่นในบ้านนะครับดูจะได้เปรียบก็ตามแต่นะครับแต่บากันติโนตอนนี้พวกเขาต้องการที่จะคั่วตำแหน่งตาจ่าฝูงให้ได้นะครับต้องการจะตามทางด้านของโบโบฟาโตโกให้ได้นะครับผมแต่แม้ว่าจะ คะแนนว่าคะแนนตามห่างพออยู่พอสมควรก็ตามแต่นะครับแต่เชื่อว่าวันนี้ซานโตสนะครับน่าจะมีโอกาสนะครับในการที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของบากันติโนได้ครับสามตัวนะครับที่จ่าแตง Top Four ชอบเลยนะครับวันนี้มีทางด้านของพัลไมรัสนะครับผมมีทางด้านของฟลาเมงโกแล้วก็มีทางด้านของซานโตสนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามติดตามกันนะครับอย่างกับชาชีเป้าขยับสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top Four ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ